สวัสดี วันนี้มีพัสดุมาคือสั่งครีมมา ก็เป็นครีมที่กำลังฮิตมากก็คือครีม NEON นี่ก็คือ เซตหน้าใสที่เราสั่งมาเราจะใช้ เขาบอกว่าใช้ได้ประมาณ เดือน2เดือนกว่าประมาณนี้ เซตนี้นะ เซตหนึ่งเนี่ย 1,500ค่าส่งอีก60 บาท เดี๋ยวถ้าอยากสั่งเดี๋ยวเราจะลงลิงก์ไว้ให้ มีอะไรบ้าง นี่ มีใบนี้ ให้ คือเซตหน้าใสก็จะเป็นเซตทาหน้าอย่างเดียว นี่หน้าเราจะเป็นอย่างนี้ เซตหน้าขาวเนาะ ก็ต้องขาวอยู่แล้วใช่ไหม คืออยากขาว <laughs> โอเค มีอะไรบ้าง ในนี้รายการนี้จะมีทั้งเซต body ด้วย แล้วก็เซตหน้าด้วย ตัวนี้มันก็จะมี NEON WHITENING Serum มีเซรั่ม มี day cream มี night cream จะมีทั้งหมด 5 ชิ้น แล้วก็มีสบู่ด้วย เขาให้สบู่มาด้วย ตัวนี้ day cream day cream คือตัวนี้ มี SPF ด้วย day cream night cream แล้วก็เซรั่ม แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้ตัว test เป็นตัว test อันเล็ก เขาจะให้มา ก็ตัวสบู่ซุปอ่ะฮะ <laughs> สบู่ soap โอเค อ่ะ มีอะไรบ้าง เขาก็แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่ใช่ไหม ก็ปกติเราก็ ล้างเนี้ยพอกไว้ประมาณ 3-5 นาที พอกไว้ให้เนื้อสบู่ซึมทุกครั้งที่ล้างเช้าเย็นนะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ต้องใช้ตัวนี้ เซรั่ม เซรั่มทาก่อนจะลงครีม night cream day cream อะไรอย่างเงี้ย เขาให้ใช้ต่อเนื่องนะ เดี๋ยวแกะกัน สดๆร้อนๆเพิ่งได้เลยแหละ วันนี้แหละ อยากขาวต้องใช้ NEON โอ้โห เป็นหลอดไฟเลยนะ NEON เนี่ย แบบแรกเราต้อง ตัวนี้ ซุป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  เนี่ยตัวนี้ หอมนะ น่ากิน <laughs> เหมือนขนมเลย เนี่ยก็เราก็ต้องใช้ตัวนี้ จากนั้นก็จะเป็น เซรั่มตัวนี้ อันนี้คือเขาเทสให้ มันมีได้ 5 ชิ้น ตัวนี้ก็ มีอะไรบ้าง เขาบอกว่าช่วยลดจุดด่างดำสีผิวหมองคล้ำบำรุง ฟื้นฟูบำรุงผิวแห้ง และผิวที่ไม่สม่ำเสมอเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิว ช่วยให้ผิวสุขภาพดีดูกระจ่างใสมาก เพื่อ ให้กระจ่างใส คือควรที่จะใช้ต่อเนื่องนะ ถ้าหมดแล้วควรใช้ ต่อเนื่อง 1 เซตถึง 2 เซตอะไรประมาณนี้ อันนี้คือเซตแรกที่จะใช้นะ มา แกะกัน คือแพ็กเกจก็เก๋แล้วอ่ะ ตัวนี้เป็นตัวเซรั่ม นี่ดูเซรั่มดิ ยังเก๋อ่ะ ใช้ไงอ่ะ หมุนเหรอ จริงๆด้วย หมุนเป็นหัวปั๊ม ที่จริงมันไม่ต้องหมุน มันดึง <laughs> โง่ตั้งนานอีกแหละ อ่ะ ก็ไปปิดลงไป ใช้นาน รู้สึกว่าใช้ รู้สึกจะใช้ได้นานเพราะหนักมาก ตัวนี้ก็เป็นตัวเทส ใช้ตัวนี้ก่อนก็ได้ ต่อไปก็ day cream day cream นี้ก็เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เข้มข้นจากธรรมชาตินะ สารสกัดเข้มข้นก็คือ ตอบโจทย์ทุกปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิว คือเผยผิวกระจ่างใส 2 อาทิตย์ก็เห็นผลแล้ว ทาเช้าเย็น เขาจะบอกไว้ว่าให้ทาตอนเช้าหลัง ทำความสะอาดหน้าแนะนำให้ใช้คู่กับ NEON WHITENING Serum คือใช้เซรั่มแล้วก็ใช้ Day Cream Night Cream นี่ มี FPS 50 ด้วย เก๋เก๋ นะ เห็นว่าโอ้สะท้อนใส่หน้าตัวเองด้วย โอ้โอ้ หอมมาก ครีมเป็นสีขาวนะ มันติดมาตรงมือด้วย นิ่มๆ ต่อไปเป็นไนท์ ไนท์ครีมก็คล้ายๆกัน ดูนะ อันนี้กระปุกสี ทอง อันนี้สีเงินกลางคืน กลิ่นมันก็ไม่ได้แบบแรงอ่ะ ตัวนี้ ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ ไม่ได้แบบกลิ่นหอม แบบเด่นๆ นี่ก็แค่นี้ มีแค่นี้แหละ ก็ day cream night cream ก็มีซุป แล้วก็มีเซรั่ม มีตัว test ด้วย ก็ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อนะ เดี๋ยวจะติดลิงก์ไว้ข้างล่าง โอเค นี่ก็ ใช้ประมาณ คิดว่า 1 สัปดาห์ก็น่าจะเห็นผลแล้ว ใช้อย่างประจำและใช้อย่างต่อเนื่อง ก็คือ ถ้าอยากให้ครีมและเห็นผลก็ต้องใช้ต่อเนื่อง ถ้าใครสนใจก็สั่งนะ สั่งซื้อ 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 ข้างล่าง ข้างล่าง เพราะว่าเราจะติดแท็กไว้ จะติดลิงก์ไว้ให้ข้างล่างว่า เฟซที่สั่งซื้อคือเนี่ย เซ็ต 1,500 ค่าขนส่ง 60 บาท แล้วก็มีเซ็ต body body ก็ขาวเร็วนะ คิดว่า body น่าจะขาวเร็วกว่าหน้าอยู่นะ หรือเปล่า <laughs> คิดว่าน่าจะพอๆกันนะ น่าจะเท่าๆกันด้วยซ้ำอ่ะ ใครสนใจก็ คลิกคลิกค่ะ แล้วก็ฝากติดตามด้วย ฝากติดตาม ช่อง YouTube เราด้วย แล้วก็ ฝากติดตาม Facebook ด้วยนะ ก็ใครที่ติดตามก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะ โอเค โอเค ก็ไม่มีอะไรแหละ มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่ค่อยจะมีเลยนะ อ๋อ ลืมไป เรื่องที่ อะไรอ่ะ อ๋อ งง ลืมไปเลย โอเค ไม่มีอะไรหรอก ก็ ไปแล้ว Good night Good night ฝันดี พรุ่งนี้วันแรกที่จะใช้ชุดเซตนี้นะ นับเป็นอาทิตย์เลยนะ เป็นอาทิตย์ที่จะพยายามลงวิดีโอว่าเป็นไง ใช้ได้นานแค่ไหน อะไรประมาณนี้ โอเค บ๊ายบาย